GoPro 10 นั้นจัดเต็มด้วยสเปคขั้นเทพที่สุดชูจุดเด่นด้วย HyperSmooth 4.0 ระบบที่มีชื่อเสียงอย่างมากว่าต่อให้กล้องจะสั่นแค่ไหนภาพก็ไม่สั่นตาม รองรับการทำ live streaming ที่ความละเอียด 1080p ใช้งานทดแทนกล้องเว็บแคมได้ถ่ายรูปและวิดีโอในที่แสงน้อยได้ดีขึ้น กันน้ำลึกสูงสุด 10 เมตร ภาพถ่ายความละเอียด 23 ล้านพิกเซล หรือจะแคปจากวิดีโอก็ได้ความละเอียด 19.6 ล้านพิกเซล การถ่ายวิดีโอก็ไปไกลกว่า 4K เพราะได้เฟรม 5.3K 60 fps รวมถึงโหมด slow motion ขั้นเทพที่ความละเอียด 2.7K 240 fps เป็นต้น กล้อง compact Tough TG6 จาก Olympus เป็นกล้อง compact ที่มีระบบการถ่ายภาพที่ตอบโจทย์คนรักภาพถ่ายและวิดีโอมากที่สุดตัวหนึ่ง เพราะมีเซ็นเซอร์รองรับการถ่ายภาพที่ 12 ล้านพิกเซลมาพร้อมโหมดการถ่ายภาพและฟิลเตอร์ภาพที่หลากหลาย ในขณะที่การถ่ายวิดีโอก็เป็นจุดเด่นสำคัญคือ สามารถรองรับคุณภาพวิดีโอระดับ 4K ซึ่งหาได้น้อยในกลุ่มกล้อง compact สำหรับถ่ายใต้น้ำ ด้านความทนทานก็มีให้อย่างครบครัน กันน้ำลึก 15 เมตร กันฝุ่นและกันกระแทกที่ความสูงไม่เกิน 2.1 เมตร เป็นต้น Insta360 One RS Twin Edition เป็นกล้องรุ่นต่อยอดจาก One Series ที่เพิ่มเติมกล้องในแพ็กเกจเป็นกล้องคู่ ระหว่างกล้องแบบปกติความละเอียด 18 ล้านพิกเซล และเลนส์ 4K มุมกว้างที่การถ่ายวิดีโอให้ความละเอียดสูงอุสด 4K 60 เฟรมต่อวินาที หรือสามารถใช้โหมด Slow Motion ผ่านการถ่ายแบบ Full HD ที่ได้ถึง 200 เฟรม ระบบการถ่ายภาพมีหลายโหมดให้เลือกถ่ายภาพแบบ RAW เพื่อปรับแก้ภายหลังได้ และกล้อง 4K มุมกว้างมีแกนไจโรสโคป 6 แกนสำหรับกันสั่นให้ด้วยเช่นกัน Ricoh WG60 ชูจุดเด่นในด้านการเป็นกล้อง compact ที่ดี เซ็นเซอร์กล้องที่ให้ภาพถ่ายขนาด 16 ล้านพิกเซลพร้อมกับ optical zoom 5 เท่าพร้อมโหมดการถ่ายภาพที่หลากหลาย ตั้งแต่โหมด auto จนถึงโหมดกล้องจุลทรรศน์พร้อมชูจุดเด่นด้านความทนทานที่ไม่ใช่แค่กันน้ำ แต่ยังกันตกที่ความสูง 1.6 เมตร กันแรงกดทับ 100 กิโลกรัมแรง kgf รวมถึงใช้งานได้แม้อุณหภูมิติดลบไม่เกิน-10 องศาเซลเซียส จึงเหมาะสำหรับการถ่ายในน้ำได้อย่างแท้จริง กล้อง DJI ขึ้นชื่อจากกล้องที่ใช้ในโดรนของตัวเอง ดังนั้นกล้องแบบ Action Camera รุ่น Action 2 Dual Screen จึงมีคุณภาพในระดับเดียวกัน มาพร้อมการใช้งานแบบโมดูลที่แยกส่วนได้ เช่นนำส่วนกล้องไปคาดหัวหรือติดตั้งกับแท่นต่างๆระหว่างการถ่ายทำเป็นต้น กันน้ำได้ดีที่ความลึกสูงสุด 60 เมตร เมื่อใส่คู่กับเคสของ DJI Sensor CMOS คุณภาพสูงทำให้ได้วิดีโอระดับ 4K 120 fps ซึ่งรองรับโหมดสร้างสรรค์ต่างๆ อย่าง Hyperlapse Timelapse และ Slow Motion เป็นต้น ถึงแม้ว่ากล้อง Insta360 Go 2 จะเป็นกล้องถ่ายใต้น้ำที่ทนน้ำลึกเพียง 4 เมตร แต่ตัวกล้องรวมกับตัวเครื่องนั้นมีขนาดไม่ต่างจากนิ้วโป้ง พกพาง่ายและสะดวกรวมถึงยังมีน้ำหนักเบาเพียง 27 กรัมไม่ต้องอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมใดๆก็ได้ภาพที่ดีได้จัดเก็บในกล่องชาร์จที่ให้ระยะเวลาการใช้งานรวม 150 นาทีรองรับการนำภาพมาดูตัวอย่างผ่าน Wi-Fi และมีรีโมทให้ใช้งาน นอกจากนี้ตัวกล้องยังใช้เซ็นเซอร์ขนาดเศษ1/2 0.3 นิ้วที่ให้ความละเอียด 9 ล้านพิกเซลและสามารถรองรับการถ่ายวิดีโอแบบ QHD 1440p ได้ SJ8 Pro ได้เซ็นเซอร์กล้อง Sony IMX 377 ที่มีขนาดใหญ่ถึงเศษ1ส่วน 20.3 นิ้วขนาดแทบไม่ต่างจากเซ็นเซอร์ในสมาร์ทโฟนระดับกลางบน มาพร้อมระบบกันสั่นแบบ EIS ที่มีแกนกันสั่นในทุกทิศทางรอบกล้อง เพิ่มความนิ่งของภาพหรือวิดีโอได้ในทุกสถานการณ์ พร้อมหน้าจอคู่ที่มีหน้าจอหลักเป็นหน้าจอ IPS ขนาด 2.3 นิ้วส่วนด้านหน้าเป็นหน้าจอขาวดำแสดงสถานะการทำงานต่างๆใช้แบตเตอรี่ขนาด 1,200 มิลลิแอมแปร์ชั่วโมงที่ทำให้รองรับการถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้นานถึง 90 นาที หมดปัญหาเรื่องเซลฟี่แล้วมองไม่เห็น หรือถ่ายวิดีโอแล้วแบบไม่พอใจเพราะ KEELEAD K80 มีหน้าจอแสดงผลแบบคู่จอด้านหน้าเลนส์ขนาด 1.7 นิ้ว ส่วนด้านหลังเป็นจอสัมผัสขนาด 2 นิ้วแสดงผลข้อมูลและการทำงานได้อย่างพอดี มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ Sony IMX078 ซึ่งช่วยให้การประมวลผลภาพและวิดีโอดีขึ้น รองรับวิดีโอ 4K 60 fps และภาพถ่าย 20 MP ภายในติดตั้งแกนกันสั่นแบบ EIS 6 ทิศทางภาพไม่สั่นแม้จะวิ่งอยู่ตัวเครื่องกันน้ำลึก 5 เมตร แต่เมื่อใส่เคสแล้วจะกันน้ำได้ลึกถึง 40 เมตร ความสามารถในการบันทึกภาพระดับ 4K ที่อัตราเฟรมภาพอยู่ที่ 30 fps เป็นสิ่งที่ทำให้ SJCAM SJ 4000 มีความโดดเด่นเป็นอย่างมากเมื่อเทียบกับราคาที่ไม่ถึง 2,000 บาท และการถ่ายภาพนิ่งก็ทำได้ตามมาตรฐานปกติที่ควรจะเป็น หรืออยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลสามารถกันน้ำลึกได้ตามมาตรฐาน Action Camera ที่ระดับน้ำลึกไม่เกิน 30 เมตร และถึงแม้ว่าแบตเตอรี่จะมีขนาด 900 มิลลิแอมแปร์ชั่วโมง แต่ก็สามารถถ่ายวิดีโอต่อเนื่องสูงสุดได้ถึง 70 นาทีเมื่อบันทึกที่ความละเอียด Full HD 1080p. Anytek รุ่น AT100 เป็น action camera ราคาประหยัดและคุ้มค่าออกแบบมาให้กันน้ำลึกได้ 30 เมตร พร้อมกับความคมชัดของภาพถ่าย 6 ล้านพิกเซล และถ่ายวิดีโอความละเอียด Full HD 60 fps ได้มุมกล้องกว้าง 170 องศา มีโหมดการถ่ายวิดีโอแบบ loop และแบบ timelapse รองรับการส่งข้อมูลด้วย Wi-Fi และมีแอปพลิเคชันที่รองรับทั้ง Android และ iOS พร้อมหน้าจอแสดงผลขนาด 2 นิ้วที่รองรับการแสดงผลภาษาไทย รวมถึงยังสามารถเลือกรุ่นที่ให้พื้นที่จัดเก็บภายในสูงสุด 64 กิกะไบต์อีกด้วย คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด